สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาตัดคะน้าอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นคะน้าแปลงที่2นะคะ เพราะว่าแปลงแรกนั้นเราตัดไปหมดแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ให้พ่อกรค่ะ เข้ามาตัดคะน้าค่ะ ใส่ตะกร้านะคะ เดี๋ยวต่ายขอพาไปชมใกล้ๆนะคะ นี่ ต้นคะน้าของเรานะคะ แต่ละต้นก็อวบดีค่ะ ลงล่างกว่านั้นอีก ลงไม่ลง โอเค ลงล่าง โอเค ถูกต้อง นี่ค่ะ เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ ลงล่าง ลงล่าง ถูกต้อง นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะ
สวยดี
ต้นอวบ ต้นแบบ เอาไปกินแล้วนะคะ รอบแรก เอาไปทำกับข้าวกินแล้วนะคะ กรอบอร่อยมาก ถูกต้องตัดเลย
สวยดี
อวบๆเลยนะคะ เราจะตัดให้หมดเลยนะคะ เป็นชุดเป็นชุดไปทั้งแปลง
อันนี้ต้องตัด
ตัดเลยค่ะ ตัดได้เลย ชึบ หลังจากตัดเสร็จนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็รดน้ำนะทุกคน เหมือนเดิมค่ะ เป็นวิธีเดิมที่เคยได้บอกกับเพื่อนๆไปนะคะ โห ตอนนี้เราได้คะน้าแบบเต็มตะกร้าเลยค่ะ เต็มบึ้บเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ตัดให้หมดเลยนะพอก่อน เพราะว่าให้มันเป็นชุดเป็นชุดของเขาไปอีกต้นหนึ่งค่ะ ตัดไปเลยค่ะ แม้ว่าต้นเล็กแต่ว่าก็ตัดไปเลย โอเค วัชพืชก็เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวพ่อกรถอนวัชพืชให้หน่อย ที่มันโผล่มาแล้วต่ายขอแวะพามาดูนะคะว่าแปลงที่1ที่เราตัดไปนะทุกคน เป็นอย่างไรนะคะนี่จะให้ดูเลยว่าเขางอกออกมาด้านข้างแบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่ใช่งอกแค่ด้านเดียวนะงอกออกมา2ด้านเลยเห็นไหมคะพอเราตัดไปเนาะนี่ร่องรอยของการตัดนะคะนี่ค่ะงอกซ้ายงอกขวาทางนี้ก็คืองอกซ้ายงอกขวาเหมือนกันทางนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนี่งอกซ้ายงอกขวาเลย นะคะแต่ตรงนี้อาจจะยังเล็กอยู่นะต้นนี้ยังไม่งอกนะคะเดี๋ยวไม่นานก็น่าจะงอกมาแล้วล่ะค่ะนี่ต้นนี้ก็คือเริ่มแล้ว เล็กๆน้อยๆแบบนี้เริ่มมาแล้วทั้งซ้ายและขวาต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนนี่นะคะทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยนะคะนี่แหละค่ะก็คือเวลาที่เรา ตัดคะน้าไปกินนะไม่ต้องดึงรากเลยนะคะตัด เอาเฉพาะลำต้นเขาไปแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เก็บกินคะน้าอีกนานๆเลยนะคะอีกหลายๆรอบเลยนี่แหละค่ะก็คือปลูกครั้งเดียวเนี่ยคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วมาดูผลผลิตของเราในวันนี้สิคะเต็มตะกร้าเลยนะคะนี่ค่ะเต็มตะกร้าเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะคะเรามาตัดคะน้าไปด้วยกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยว ต่ายก็ขอตัวไปใส่ปุ๋ยนะคะแล้วก็รดน้ำต้นคะน้าเหมือนเดิมค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็ได้เก็บผักคะน้าไปนะคะแล้วก็มีการถอนวัชพืชพรวนดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นต่ายก็จะใส่ปุ๋ยค่ะหลังจากที่เราเก็บผักคะน้าไปกินนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตัดลำต้นเขาไปนะคะจะไม่ได้ดึงทางรากนะเพราะว่าเขาสามารถงอกออกมาให้เราได้เก็บกินอีกนะคะเดี๋ยวต่ายจะชี้ให้ดูนะคะตัวอย่างก็คือเป็นแบบนี้นะคะที่เราเคยตัดไปเห็นไหมคะว่าเขาจะงอกยอดใหม่ๆออกมาให้เรานะคะเดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตออกมาค่ะอย่างยอดเนี้ยเนี่ยเริ่มโตแล้วนะคะ นี่แบบนี้แล้วค่ะ ต่ายก็เลยจะไม่ได้ดึงรากคะน้านะคะก็คือจะตัดลำต้นเขาไปกินค่ะทีนี้หลังจากที่เราตัดไปแล้วนะคะเราก็ต้องใส่ปุ๋ยตามด้วยค่ะเป็นการบำรุงนะคะเขาจะได้แตกยอดออกมาให้เรานะคะแล้วก็ลำต้นของเขาจะแข็งแรงเป็นการบำรุงเขาไปด้วยค่ะ ปุ๋ยที่เราจะใช้ในการใส่ต้นคะน้านะคะก็จะต้องเป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วนะอันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะไปหมักแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน เนี่ยหมักเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ไปเลย ใส่รอบๆโคนไป ทำแบบง่ายๆนะคะ ปุ๋ยต้องผ่านการหมักแล้วนะทุกคน ทางนู้นไม่ถึงอ่ะ โรยปุ๋ยได้เลยค่ะ โรยรอบๆโคนต้น โรยไปเลย อีกอันหนึ่งเหรอ อีกไหม ชึบ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามค่ะ อันนี้พ่อกรก็กำลังถอนวัชพืชนะคะ เห็นไหมคะว่าทำง่ายๆค่ะ ทุกคนไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ เนี่ยปุ๋ยหมักของเราก็ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ เอาวางไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารดน้ำกันค่ะ ต่ายก็เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ วันนี้ต่ายจะรดด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ จะผสมไปด้วยค่ะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ ก็เทไป ประมาณนี้กะกะเอาไม่ต้องเยอะมากนะคะ ปริมาณน้ำเราคือ1บัวรดน้ำเนี่ยมันประมาณ10ลิตรนะคะ เราก็จะใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ กะกะเอาค่ะ แล้วก็ราดรดไปเลย ก็คือใช้ได้นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว EM หรือว่าจะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ ฮอร์โมนต่างๆที่เพื่อนๆมีก็ได้ค่ะ หลังจากใส่แล้วก็รดน้ำค่ะ <coughs> หลังจากใส่ปุ๋ยนะ เราก็รดน้ำได้เลย แปลงแรกนะคะ นี่คือแปลงแรกที่ต่ายได้ ตัดไปนะคะ แปลงนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว เราก็รดน้ำตาม เท่านี้นะคะทุกคน ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ วันนี้มาใส่ปุ๋ยต้นคะน้าค่ะ โอเค เพื่อนๆปลูกพืชผักอะไรอยู่ มีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ